ผมจะไม่ยุ่งกับการอุ้มเอ๋อเลยครับ
ไอ้เหี้ยกูยังชอบไอ้สัตว์
ให้ลุงให้ลุงไปเปิดปิดประตูหน้าบ้านให้ก็พอเอาไม่ได้จี
ไอ้เหี้ยแต่แต่เกมไม่เปิดปิดประตูไม่งถูกจังหวะเทพชิบหายเลยนะเว้ย
มือหนึ่งอ่ะ
เออโนหนึ่งเลยไอ้สัตว์
เปิดประตูแล้วเปิดประตูบ้านอย่างนี้เหรอ
เออเวลาแบบเพื่อนอุ้มเอ๋อมาใช่ป่ะแล้วรถ
เออใช่ใช่
ใกล้พังไง
ยางแตกกะให้พังแล้วเออไปซ่อมบ้านอ่ะ
ยางแตกอะไรอ่ะ คอยเปิดปิดประตูให้เพื่อน
จะไป
นั่นแหละ <laughs> น่าสนใจเหมือนกันนะอย่างนั้นนะ
แต่เผอิญว่าเรายังไม่มีบ้านว่ะ
โอ้เท่าไหร่ที่เนี่ยบ้านบ้านหกพันเหรอ
ไม่ใช่ไม่มีเราไม่มีวี่แววจะมีเลย
<laughs> ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยกูกูฟังไอ้จ๋ายบอกเว้ยที่แม่งแบบว่า ถ้าเราขึ้นแก๊งแล้วจะเกิดอะไรขึ้นบ้างอะไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์กูถอยตอนนี้ทันเปล่า กูอยากพูดชิบหายเลยไอ้เหี้ย
มันต้องลองเล่นดูก่อน
เออเล่นอ่ะเล่นได้ไอ้เหี้ยแต่รับจบทุกแก๊งไม่ไหวนะไอ้สัตว์นะ
ไม่ เออ มึงต้องรอมึงต้องรอไอ้เหี้ยไอ้อ่ะกูบอกเลย
แต่ไอสูตร
ตึงจัดเลยนั่นน่ะ
ไอสูตรสูตรแดงนี่แม่งมีครบหมดเลยอะไม้พูปากฉลามเนี่ยผมไปเห็นแม่งไฟกันที่หน้าเลเวลกับสูตรดำอะโอ้โหแม่งโคตรตึง ทรัพยากรแม่งยังพร้อม
เนี่ย
เดี๋ยวมึงเจออรชุนกูไอ้สัตว์อรชุนกูยังไม่ comeback มึงรอแป๊บ
ตัดภาพมาที่เราแม่ง
เทเลทับบี้อยู่เลย
ไม่ก็ ไม่ก็บวกหนึ่งบางคนแม่งยังไม่มีอะไรเลย
กูไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้สัตว์
พี่เอากล่องตีอาวุธสามกล่องนะไปตีนะที่เลเวล
ค่อยไปไอ้
ไปตีเป็นไม่เป็นไม่ไม่ก็ไม่ก็ไปแล้วแต่เลย
ให้ธรณีอย่าเพิ่งสูบมันดีกว่าไอ้สัตว์ตอนเนี้ย
ไอ้เหี้ย
<laughs>
ไอ้เหี้ยเข้าเมืองปุ๊บไอ้เหี้ยเดี๋ยวธรณีสูบขับรถอยู่ดีธรณีสูบไอ้สัตว์
อันนั้นไอ้ไอ้นั่นมารับกูอะ
กูเหลือจะเชื่อ
เป็นไรพี่ธรณีสูบไปสัตว์รั่วเลยเหี้ย อันนี้ก็พอพอ
ไอ้เหี้ย ล่าสุดไปเล่นเอเปกแม่งอะไรนะหินสูบเหรอ
หินสูบพี่อะหินดึงไอ้เหี้ย
ก็เล่นเอเปกยังธรณีสูบอีกอะ
ไม่ธรณีสูบมันก็จะหินหินเวลามันขึ้นในเกมใช่ไหม เออ แล้วมันแล้วมันดึงกูไว้อะมึงเข้าใจปะ
สุดยอด
สุดยอดแบบ
มึงคิดไงเป็นคนอย่างนี้ไอ้เหี้ย
น่าจะเหี้ยมากครับเป็นคนคนจริงๆเนี่ยไอ้สัตว์
โอ้ยไอ้แค่กามค้างไอ้สัตว์ ไว้อาเอารถมึงรถไปเข้านู่นเลย เข้าโกดังเลย ปล่อยให้ซีอีโอแม่งเฉาตายอยู่ตรงนั้นแหละ
กูมีรถไอ้สัตว์
โกดังไหนหนอ
นั่นนั่นโกดังเนี้ยนั่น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 ใกล้ๆอ่ะมาสอง
เดี๋ยวเดี๋ยวมึงเจอรถกู รถกูชื่อสีสมานรู้จักเปล่า
ไปเลยไปเลยไปเลยเอารถเข้าทิ่มเข้าโกดังไปเลย
กูมีรถไปเลย แต่ไม่แต่ไม่มีกระเป๋าเลย
ไอ้เหี้ยแล้วถ้า ถ้ามันเล่น PUBG แล้วแม่งโดนธรณีธรณีสูบอีกนะไอ้สัตว์
ลบเกมเหรอไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยกูว่าต้องเปลี่ยนแล้วแหละไอ้สัตว์
ลบเกมเลยทำบุญเลยไอ้เหี้ย
ต่อยจอเป็นต่อยจอเป็นไอมารีนะ
แล้วทำทำปากเหมือนไอ้มารีอ่ะเวลาแบบไอ้นั่นอ่ะ แบบมึงหงิดหรือไม่พอใจอ่ะ
เมมเหรอเมมเหรอ
เม้มปากเม้มปากแล้วแบบเม้มเร็วๆมึงเห็นเวลามันเม้มเร็วๆว่า มันเหี้ยเลย
ไอ้เหี้ยปากสั่นไอ้สัตว์
กูชอบคิดที่มันโดนโดนเพื่อนมันต่อยกูแรงชอบเลยไอ้สัตว์ มึงต่อยมึงต่อยกูไหมมึงต่อยกูแรงอ่ะ แล้วไปกดตีนเขาได้เหี้ย จะรั่วไอ้สัตว์
นะครับเดี๋ยวเราไปบ้านนี้กันนะครับ
แต่ถ้ามองมองมุมมองความเป็นจริงมันเป็นคนที่รักรักแม่มากเลยเนอะรักจริงๆอ่ะ
ใครไอมารีนะ
เออเออถ้าเรามอง
แม่งกลัวแม่ตาย มารีอ่ะ
ไม่รู้ว่ากูแม่อาจจะเป็นแบบแค่แค่บทก็ได้สำหรับพี่อ่ะ แต่แบบความเป็นจริงคือมันรักแม่เออรักครอบครัวของมัน เหมือนไอ้ไอ้ลงไอ้หลุยเฮียอะไรนั่นอ่ะ แม่งดูแลพวกมันดูแลดีมากเลยครอบครัวมันถูกป่ะล่ะ ขยายไปเรื่อยขยายไปเรื่อยๆ แต่แค่แบบ
ไอมารีแม่ง
เหมือนสร้าง
กลัวโดนแม่ตบจัดเลย
อ่ะอ่ะไปกัน
ฝากกระสุนไว้ในอ้อมใจ
แต่แต่คิงก็ไปพลาดเรื่องเดียวเนี่ย เรื่องไอ้อะไรนะ เรื่องที่มารับเว็บพนันอะ
ทำไมไอ้คิงผมไม่ได้ดูมาเลยไอ้คิงอ่ะ
ไอ้คิงมารับเว็บพนันไงโปรโมทเว็บพนัน
เฮ้ยซีโอมาเร็ว
แล้วมึงเข้าใจปะ เรื่องเกมจริงๆมันไม่ควรรับเว็บพนันใช่ปะล่ะ แต่แต่มันไปรับแล้วโปรโมทไง
โปรโมทใน stream มันนะนะ
อืม
โอ้โห
เพราะมึงมึงดูเวลาเกมไอ้อะไรนะ TikTok เวลาจะมีพวกแบบโฆษณาเกมใช่ปะ มึงดูแม่งจ้างแต่ละโตดิไอ้เหี้ยไอ้คิงเนี้ย ไอ้ไอ้เหี้ยอะไรนะที่ไปมีเรื่องกับอาจารย์เลสแต่จำได้ปะเคยดูปะ เรื่องลิขสิทธิ์อะเคยดูไหม
อืม
ไม่เคยไม่เคยผมไม่ได้ติดตามพวกไอ้คิงอ่ะ
มันก็ ติดติดติดตามจากไอ้จาเลสปะล่ะ
ถึงจะเป็น เลส remaster เหรอ
เออ
อันนั้นดูบ้างไม่ดูบ้าง
เรื่องลิขสิทธิ์อะไอ้สัตว์ที่มันตอบโต้ลิขสิทธิ์โคตรมันเลยไอ้เหี้ย แล้วแล้วเขาแล้วใน TikTok เขาเอาไอ้เหี้ยมาโปรโมทโปรโมทเกมมาอย่างรั่วไอ้เหี้ย แล้วดูคอมเมนต์แซวอ่ะกูไม่โหลดแล้วกูเจอไอ้เหี้ยนี่ ทำ โตแล้วจะทำอะไรก็ได้อย่าเป็นภาระพ่อกับภาระแม่ก็พอเข้าใจตรงกันนะเย็ดเข้ จะรั่วไอ้สัตว์
เรนโบว์ซิกนี่มันมีปืนพกคู่ด้วยเหรอ
ฮะ
มี
ปืนพกคู่อะเรนโบว์
มี
มีด้วยเหรอ
มี
มีเหี้ยอะไรไอ้สัตว์
<chuckles>
ไอ้เหี้ยนั่งกูกูฟังแล้วกูนั่งตาปิบๆเลยไอ้สัตว์
ตัวอะไรวะ
พูดเหี้ยอะไรกันวะเนี่ย
เรนโบว์
ไอ้เหี้ย
เรนโบว์นี่ตัวเหี้ยอะไรมีปืนคู่ไอ้สัตว์ไม่เคยเจอนะเวลากูเล่น
ไอ้เหี้ยกูนั่งตามตาปิบๆเลย
ผมเห็นในปก ปกแม่งเป็นเลนเอเป็นไอเนี่ยปืนพกคู่เดี๋ยวเดี๋ยวผมไอ้นี่ให้ดู
อะไร
ไอ้เหี้ยกูว่าปั่นแน่เลยไอ้สัตว์ไม่ส่งละ
ปั่นไอ้เหี้ย
แม่ของจริงเงี้ย
เดี๋ยว เดี๋ยวสักพักมันก็เอาเนี่ยชื่อชื่อเรนโบว์ไป search ในเว็บโป้ไอ้เหี้ยเรนโบว์ซิกพอนไอ้สัตว์
โอ้โฮ
กูเคยไป search เล่นๆนะเว้ยไอ้เหี้ยจะรั่วไอ้เหี้ย
มีได้วยเหรอวะ
มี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 ลองไป search ดิมึง search ก็โง่ก็ได้ PUBG อย่างเงี้ยไอ้สัตว์ ในเว็บโป้อะไม่เยอะ
พับจีพอนี่เหรอ
เออ PUBG porn มีเว้ย
ไอ้เหี้ยมันเป็นยังไงวะเป็นหนังเหรอหรือว่ายังไงวะ
เป็นอะไรก็ตามที่มันปัญญาอ่อนทางจินตนาการแค่นั้นแหละไอ้เหี้ย
อ๋อ เฮ้ยเอ้ยกูเห็นไอ้อะไรวะเว็บเอ้ยใน Facebook อะที่มันแชร์ไอ้อะไรวะที่มันเป็น เอ ไอ ที่มันทำหน้าแบบหนังโป๊เหรอหรืออะไรอะ
อ๋อ เอ ไอ ที่นั่นอ่ะ
เออ
อันนั้นไม่โหดจริง เอ ไอ นะอันนั้นอ่ะกูเคยทำ
อุ้ย เกือบ
กูเลยพิมพ์
โทษทีโทษที
พิมพ์ชื่อนี่ไปอยู่ชื่อกูในเกมใช่ปะ แม่งทำอ่ะ ไอ้สวยจริง ยอมรับเลย
เนี่ยเดี๋ยวลองไปทำบ้าง
กูยังมีลิงก์อยู่เลยกูยังเก็บไว้อยู่เลย คนใช้แม่งทุกวันอ่ะเว็บอ่ะ
หามันหา เอส แอล อาร์ กันอยากได้ เอส แอล อาร์ ไม่อยากเล่น เอ เค
เดี๋ยวพี่อยู่บ้านนี้ให้นะน้อง
เออเดี๋ยวไปแป๊บนึง
มีเอไหมวะ
ส่งของแกงกันลืมล่ำลืมล่ำเลย
ตัดตัดภาพมาที่กู ลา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 
นี่มีทางใต้ดิน
แต่มึงบอกพี่มึงแล้วใช่ป่ะว่าว่าเรื่องพวกกูบอกบอกแล้วใช่ไหม
หมดแล้ว
อ่ะฮะ
บอกไปแล้วบอกไปแล้ว
อืม ไอสัตว์ ดึงนักกีฬามาช่วยบอยเขาเราก่อนตัวตึงเราตัวตึงกลับมาจากอะไรนะ หาพระไตรปิฎกก่อนไอ้เหี้ย ตัวตึงไปหาพระไตร
เที่ยวชมพูทวีปเหรอ
เออ
กำลังเดินทางไปชมพูทวีปเหรอ
กำลังไปชมพูทวีป อีกคนนึงไปเรียนวิชาอะไรนะมันเมาอยู่แต่เสียดายไอ้เหี้ยนิวไม่อิน ไอ้นิวไม่อินเลยทีเอไม่อินเลยไม่กูบอกเลย ไม่เห็นกูเล่นวันเดียวไอ้เหี้ยกูไม่อินไหวสัตว์
เนี่ยผมก็ไม่
มันเห็นพี่เขาเห็นพี่เล่นไง
ไม่เว้ยมันเข้าใจว่าแบบเราเล่นเหมือนระบบแก๊งอะเราลองฟาร์มหรืออะไรอย่างเงี้ย มันไม่อินเว้ยเออ
อ๋อเออใช่มันความจริงถ้าสมมติ ไม่เป็นระบบแก๊งอ่ะมันน่าเบื่อเลยถ้าคนไม่อินอ่ะ คือมันต้องฟาร์มฟาร์มเสร็จไม่มีเรื่องแล้วก็วนอยู่อย่างนั้นเหี้ยไม่ทำเหี้ยอะไรแหละ
ระบบที่กูชอบคือถ้ากูทำเซิร์ฟนะ เหมือนแบบความความเป็นจริงไงไอ้เหี้ย ไอ้เบสมีรถข้ามมาวะ
เฮ้ยไปนึงถอยมาได้ปะถอยมา
ขอส่วนพวกก๊อกหน่อยพี่
กระสุนอะไรนะ
เนี่ยมาแล้ว
อยู่บ้านนี้ อยู่บ้านอยู่บ้านมาร์คอยู่บ้านมาร์คนะ สองคัน
อ่าเห็นละ
ปั๊มมีปะปั๊มมีปะ
หึ
อ่าอ่าขับขับรถไปที่ปั๊มมาได้นะ กระดักไว้
เดี๋ยวดูกัน
ถ้าเปิดประเทศเองเขียนสคริปต์เองได้นี่แม่งกำไรเดือนไม่กำไรต่อรอบที่ขายกาชา
เดียวปั๊มมีปะ
พี่อาจปั๊มมีปะ
นี่คือแบบเกือบล้านเลยนะ
ปั๊มปั๊มปั๊มไม่ปั๊มไม่มีคนแต่มันมันอยู่มันอยู่
โอเคโอเค
อยู่ที่เดียวกันหมดเลยสี่ตัวตรงนี้
อย่างประเทศที่เข้าไปเล่นน่ะ
กูรอ airdrop แล้วเดี๋ยวกูไปช่วย
แม่งเปิดเปิดกาชาเอ๊ะมันขายเปิดขายกาชาแค่เจ็ดหมื่นลูกอะรายได้เสริมนี่เจ็ดแสน
เฮ้ยอ่ะแป๊บนึงอ่ะอ่ะใจเย็น
ไอเวน
มันเข้าปั๊มแล้วว่ะ เออใช่เข้าปั๊มแล้ว
เข้าแล้วเข้าแล้วกำลังเข้าปั๊ม เข้าแล้วเหรอเพิ่งเข้าไม่ใช่เหรอ
เข้าแล้วเออดาเซียเขียวเข้าไปคันนึงอ่ะ
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วคันเดียว
เฮ้ยเหมือนมีเรือมาจอดว่ะ เสียงคลื่นมั้งไอ้เหี้ย อ่ะฟังนะ airdrop ตกระวังไอ้อะไรนะมันเข้ามาทิ่มนะ
อืม
ยังไม่เห็นกูนะ
ข้างหลังเข้า
ทำอะไรอะ
เอมีตัวมีตัวออก มึงมึงยิงมันไม่ใช่บ้านเมื่อกี้หรือยังไง
ไอ้รถพัง
ใช่อ่ะยิงไปแล้ว
อ่ามันชนบ้านเนี่ยขึ้นมาหากู
อ่ะอยู่ปั๊มแล้ว
โอเคอ่ะอ่ะดูฝั่งนู้นไปนะระวังขวาเข้า เดี๋ยวดูหลังให้
กูจอยางไปยางเดียว
อือฮึ
อ่ะระวังม้าสองเข้านะ
โอเค
เห็นกู เห็นกูแล้วนะ
เออ save ไว้ save ไว้
กูหนีไม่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 กูกูหนีได้อยู่
ท่านถ้าสู้ไม่ได้โดดโดดลงน้ำมา
ใช่ไง เรายางอีกคันนะกูตัดไม่ได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอาตัวเองรอดก่อนไอ้สัตว์ อ๋อมันทิ่มกันนี่หว่า
เออกูตัดกูคอยตัดยางอยู่ไอ้สัตว์
แต่ผมมองไม่เห็นนะพี่ <laughs>
<laughs>
ไม่หล่อลานหว่า
กรีดยางกรีดยางใต้ไม่ปลอดภัย
รออยู่มันไม่โผล่ดิ
มุม
เฮียเราต้องไปเข้าไปหามันว่ะ
เข้าเม็ดเดียวไอ้เหี้ย ไม่ถ้ามึงขี่รถแต่กู
เฮ้ยถ้าถ้าพวกกูขับรถไปแล้วจอดตรงข้างบนเนี่ยช่วยได้ปะ
มา บนไหนเดี๋ยวเพิ่งมึงแล้วมีรถมามีรถมาอย่าเพิ่งนะ
สะพายเหรอ
ทิมอีกคันเชื่อกู
ไม่เป็นไรพวกมึงเดี๋ยวพวกมึงหน้าทิมตรงเนี้ย
ให้ทิมปั๊ม
ใช่โอ้
หน้าทิม ฟังกูนะมึง
ทีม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 
ไม่ไม่มึงทิมตรงเนี้ยมึงมาทิมตรงเนี้ยที่มาร์คสามอ่ะ
โอเคโอเค ได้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 มาอ่ะ
ดักดักสะพานไว้ก่อนดีกว่า
โอเค
เพราะมุมกูมันจำกัดว่ะ วัดการมองเห็น
เหนือความคาดหมาย เอาฝากระเบิดสักลูกหนึ่ง
ไอ้เหี้ยถ้าตายหมดนี่ฮาเลยนะไอ้สัตว์
ไอ้เชี่ยไม่เวลายิงชอบแบบเหมือนกระตุกหรือค้างเหี้ยอะไรอย่างงี้วะ timing ไอ้สัส ยึดเลย
ตัวนี้ไม่มี โอเค ก็ดี อ่าเห็นแล้วในปั๊ม
เอาได้ก็เอา เออเปิดไปเลย
อุ้ยเหี้ยไม่น็อก
เห็นตัวเดียวอยู่ในอ๋อนี่
เสื้อกางเกงขาวปะ
เออชุดขาว
เห็นกูแล้วเพื่อน
ที่ไหนยิงซีอีโอวะไม่เห็นวะ
ปั๊มปั๊มปั๊มเพื่อนปั๊มปั๊ม
หน้าปั๊มมีตัว
อืม
อยู่ข้างใน
กูยังไม่ขี่รถไปหานะกูดูดูสะพานให้
เออเล่นไป อ่ะเล่นตรงนี้คนเดียวนะเดี๋ยวออกซ้ายให้
โอเคพี่
โอเคกูขี่รถไปหาก่อนนะ ยิงกูเพื่อน ยิงเลยยิงสะบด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 
อะไรพยายามหาอยู่ ไม่เห็นตัว
ยิงก่อน
อ่ามีตัวมีตัวจะดันมาอีกรอบ
ปล่อยปล่อยไปดันปล่อยมาดันไอเบสไอเบสเราค้ำให้เราอยู่
หลังปั๊ม
รถเซฟแล้วนะ
เจ็บ มีตัวจะ <coughs> มีตัวจะดันมัน
ดันมา
จากข้างหลัง
อ่าเห็นละ
อืม เมื่อกี้ยิงตัวหลังปั๊มเจ็บ
ของกูทำเหี้ยอะไรอ่ะ
ไม่ต้องไม่ต้องออกไอ้สัตว์ บวกข้างหลังว่าเบสใช่ปะ
เออหมวกในโกดัง
โอเคยางแตกสองคันหาหาอันที่สามเดี๋ยวเอาให้แม่งแตกหมดไอ้สัตว์ ไม่ต้องเดินไอ้เหี้ย
เสื้อขาวเข้า เข้าลงรถ
เสื้อขาวตายแล้วเสื้อขาวที่เรายิงกันตอนแรกอะตายแล้วอยู่ในโกดัง
มีอีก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 ข้างหลัง
มีเสื้อขาวอีกตัวหนึ่งพี่
อ่ารู้แล้วหมายถึงว่าในโกดังอะเฮ้ยเฮีย
โอเคโอเค
ไอ้อาตัดยางก่อนนะ
เฮ้ยฝั่งนั้นเดี๋ยวถ้าวงขยับอะมาเล่นบ้านนี้ได้เอ้ยขึ้นไปบนเขาได้นะ
แม่งตรงมึงมีรถปะล่ะมึงมึงน่ารถไปค้ำให้ก่อน
ไม่มีไม่มีกูวิ่งได้ไง
มันบอกอยู่หลังรั้วมองไม่เห็นเลย
อ่ะพี่ออกก่อนนะ
ไม่ละหลังโกดังหลังโกดัง
โอเคพี่
อยู่ในโกดังอ่ะสามตัว เข้ามานี้น่าจะทัน
เดี๋ยวกูเบสขีดเส้นดิจะขี่ไปตรงนั้นเบสขีดเส้นไป
บนเนิน
กูไปตรงนั้นใช่ปะ
อืม
เออรอแป๊บ
แล้วเราจะล้อมมันได้เลยเว้ย
ถ้าถ้าจะโกดังไปอีกนะพี่มีอีก
อ่า
เบสเบสเช็คเข่าชัวร์ก่อนเช็คเข่าชัวร์ให้หน่อยจะขี่ขี่ไปเลย เอากูมันเอากูนะ
ห้องน้ำก็ได้ชนห้องน้ำก่อนก็ได้ มีรถช่วยอยู่
หลังเข้าไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮีย
ตรงนี้สองไม่ได้แล้ว
อามึงจะออกมึงก็ออกเลย
โอเคโอเค
ตัดยางให้สองคันแล้วนะ เบสขึ้นมา
เดี๋ยวดูหลังกับฝั่งซ้ายให้หน่อยนะ
มึงชนห้องน้ำอยู่จะชนห้องน้ำก่อน
จะไปดักกดมัน
รอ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  แป๊บนึงโอ้ยเหี้ยรู้ว่ะเบส
เออไม่เป็นไร เจอละ
ไม่ใช่หลังไม่น่าไม่น่าใช่
น็อก
สวย ไกลไกลจัดเลย เห็นกูเห็นกู
เออยิง
ไม่ทันไม่ทัน
ยิงล่อให้พอ
กินน้ำกินยาแป๊บอาขี่รถมาเลยด่วนเลย
โอเค
สโมก ลงเนินลงลงเนินไปแล้วลงเนินแล้วเบสเบสมึงลึกไปเบส กูช่วยไม่สุด ลงเนินนี้นะอยู่ตรงนี้นะ ตรง mark นะ
เฮียแม่งตึงจังอะ ไอ้เฮียกู rank silver นะมึงตึงกันจังอ่ะ
ไม่ไม่ไม่รัดตึงอยู่แล้วตึงมันหนังหนังไข่ไอ้เหี้ย เฮ้ยมี smoke ป่ะกูอยากปิดกูอยากปิดตรงนี้ว่ะ
ไอ้เฮียแอมารัดแบบ
เดี๋ยวเราจะเอาหลังก่อนอยู่ไอ้เบส
ตัวโกดังยังอยู่เลย
ดักหลังไว้ก่อนก็ได้
ดูหลังเช็คหลังนะ
อือฮึ
เออ
เอ้ยมีใครมาเล่นหลังหลังนี้ให้กูหน่อยดิ งั้นมาชุบกูได้
ไอ้อย่างนั้นกูต้องขยับไปอีกหน่อย
เออ
ไม่ได้ขยับไปข้างหน้านะขยับถอยไอ้สัส
พอพอไม่ต้องขยับรถเลย
เออไปเล่นไปเล่นหลุมมันก็ได้ ไม่เอารถไปด้วยวะ
เบาเบาเบาพุ่งเบาเราปิดตัวใกล้ได้ เสียงเคาะข้างหน้ากูเลยเฮียกูหามันไม่เจอวะ เจอแล้วเจอแล้ว ลงมา สามเมตรไอ้เหี้ยสองเมตรสามเมตร มีรถเพื่อนมีรถ
ข้างหลังหายไปแล้วนะไม่รู้ไปไหนละ
มามาช่วยกูก่อนมาโฮกูก่อนได้มามาปิดกูก่อนได้ตอนนี้ โอ้ยกระตุกไอ้เหี้ยโคตรเกลียดเลย สองตัวข้างหลังสองตัว
อือฮึ
น็อกหนึ่ง
โอเค
โอเคตรงนี้นะองมาร์กอะเห็นเลยเห็นเลยเพื่อนชุบอยู่เพื่อนชุบ
อ่าเล่นกันเลย
โอเคเห็น
หลังต้นไม้ตรงเดียวหลังต้นไม้ จุดเดียว
น้อยอีกตัวน้อยอีกตัว ผมซ้ำนะ
ซ้ำก่อนซ้ำก่อน เบสเบส เล่นคนเดียวนะอ่าคำไว้พี่เดินได้เปล่าได้ไม่ได้บอกนะ
อ่า
ได้ได้ได้ ตายแล้วหนึ่ง
โอเคเหล็กตัวเหล็กตัวเหล็กตัวพี่เดินอยู่
เหลืออีกตัวตรงปิงผม
โอเคโอเคโอเควิ่งหนึ่งนะ
ใช่ใช่
อาคำไว้อาคำไว้ กำลังเดิน
หลังต้นไม้เจ็บเจ็บเจ็บ
ต้นไม้ไหนเอาชัวร์
ข้างหลัง
ต้นไม้ปิงหนึ่งพี่
คำไว้ขับรถยัง
ยังยัง ขับรถแล้วขับรถแล้ว
อามึงเช็คไว้อามึงเช็คไว้แอร์มันขึ้นมาปัดไอ้เหี้ยหน้ากู เห็นละ
ไอ้ยาขึ้นรถออกไปแล้ว
น็อกไอ้สัตว์ น็อกเพื่อนน็อกน็อกน็อกเล่นต่อเล่นต่อเวท ไอ้เหี้ยข้างหลังปล่อยตายเลย
อยู่ห้องน้ำ
มองไม่เห็นเลย
ตายตายตาย
สวย
กำลังกลับวิ่งไปเลยดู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 ไม่ดูข้างล่างดูข้างล่างดูข้างล่างเลย
อยู่ห้องน้ำนี้สองตัว
เมื่อกี้มันฉีกออกขอบวงไป
อืมอืม
แต่ไม่ชัวร์ว่าจอดไหนนะ
ไม่จอดจอดมาสองอ่ะสองตัว
อ๋อโอเค
รถขยับรถขยับเล็งที่เดิมอาเล็งไปก่อน กำลังวิ่งไปหา เรารถสร้างบังเกอร์ได้นะ
แป๊บนึงมีตัวเจอของ
ช่วยเบสก่อน เบสปิดงานก่อนดีกว่าวะ
ตัวตรงต้องค่อยวาง
เสียเวลาแม่งเยอะแล้ว
กระสุนมันจะหมดแล้วอ่ะ
เนินปิด ปิ๊บปิ๊บปุ๊บปั๊บ
ลึกไปเปล่าวะ
ไม่ไม่ไม่เล่นเล่นมันจะมีรถรถพังจอดอยู่ข้างหน้าไปเล่นตรงนั้นคนหนึ่งเด็ก
รถพัง
แล้วเราจะเล่นอย่างนี้ได้เลยเว้ย
ไม่แต่มันก็
มาหนึ่งออกไปยังอ่ะ
ฮะ
ยังไม่ชัวร์พี่
ไม่รู้ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เห็นแล้วเห็นแล้วไม่เห็นกู กลับก่อน
แม่งอยู่ตรงนี้ว่ะสองตัว
อ่ะเจอละเจอละ
ข้างล่างมีนะ กูหา
บ้านมีปะ
บ้านมีอยู่แล้วบ้านมีอยู่แล้ว
หลังหินแปลง
แต่
อ่ะต้องเข้าวงก่อนวะ
เนี่ยมันมีตัวข้างล่างกูหาไม่เจอว่ะไอ้เหี้ย
ปิงหนึ่งพี่หลังหิน
อ่าอ่า เดี๋ยวเดี๋ยวน็อกเดี๋ยวน็อก
เล่นก่อนเล่นก่อน
นั่นนะผมเข้าวงผมต้องเข้าวง โอ้โห
โอเคขึ้นละ หินไหนวะไอสัตว์
ไม่หลังห้องน้ำอ่ะสองตัวอ่ะ
จะลงไปเสือกอะไรไอ้เหี้ย เปลี่ยนโพกูแล้วไอสัตว์
เฮ้ยล็อกนะเดี๋ยวจะไปชนในรถข้างหน้า รถทหารข้างหน้า
มีนะเว้ยมีนะเว้ยมีนะเว้ยกูหาไม่เจอ
สองตัว วิ่งหนึ่ง ผมจะระบังมัน
ศพหนึ่ง ห้องน้ำตัวหนึ่งว่ะเพื่อนเห็นป่ะเห็นป่ะ
สองสองสองห้องน้ำมีสอง
เบสออกมาแล้วเบส
ไอ้เหี้ยไม่โดนว่ะ
ไอตัวห้องนั้นน่าจะโดนข้อหลังนะพี่เพราะไอตัวตรงเนินมันอ้อมแล้ว
โอ้ไม่โดนอีก
ยังไงพี่อะ
โอ้ไม่โดนอีกแกไอสัตว์เอ้ยเหี้ยอะไรเนี่ย
หมดแล้ววะ เฮ้ยกระสุนกูไม่พออ่ะไอ้ที่กูเหลือยี่สิบแปด
เออออกไปละ
เหลืออย่างละ
กระสุนอะไรพี่
เขียวเขียว
กูเหลือสองว่ะ
กระสุนเขียวเอาผมได้ผมเยอะ
ตีกันตรงเนิน
นะแสดงว่าข้างหลังข้างหลังมีเอาเราชัวร์ละ โอเคครับขอบคุณ thank you
ไปเล่นตรงนั้นก่อนนะ
เดี๋ยวเพิ่งดิรอวงบีบมาดิไม่ต้องรีบหรอก
ไม่ใช่ไงก็เล่นตรงนั้นก่อนอย่างนี้
หายรู้ข่าวอ่ะเบสเบสวิ่งวิ่งตัวเปล่าเบสวิ่งตัวเปล่า mark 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 หลังเนินนี่
เดี๋ยววะ
เจ็บเจ็บ
ในโกดังเจอกันนะ
ตรงนี้นะเบสตรงนี้นะเห็นยังเห็นปะ
สองตี
อ่ะเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึง
ปิดได้ก็รีบปิดไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเล่นให้
โกดังสองตีนะ
โอเคโอเคปล่อยปล่อยปล่อยมันสู้กันปล่อยมันสู้กัน เราจะแตกพอแล้วไอ้เหี้ย ไม่ออกว่ะ
โอ้ยเหี้ย หมดละไอ้เหี้ยกระสุนกูอะ
ตรงไหนพี่
วิ่งแล้ววิ่งแล้วอาอาวิ่งแล้วตัวนึง
อ่าเจอแล้ว
หมด หมดแล้วอ่ะกระสุนหมดว่ะ
เจ็บ
เม็ดหนึ่ง
มองไม่เห็น
ขาดอีกเม็ด
ช่วยยิงไม่ได้แล้วนะกระสุนหมด
โอเคโอเคมึงมึงขี่รถกลับมาที่เดิมไม่ได้ไม่ต้องโหโหไว้เลย อ่ะ
มีศพอยู่ใกล้ๆไหม
ใกล้ใกล้ว่าใกล้ อาอาเล่นก่อนนะหาส่งให้เบสก่อน
ไอตัวนั้นตายยังไอตัวกลางแจ้งตายยังพี่
เมื่อกี้บริเวณนี้มันยิงกันเว้ยเบสแต่แต่กูหาไม่เจอแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวสอง
ตัวกลางแจ้งยังอยู่
สมอง
ฟังอยู่วะฟัง ฟังก่อน
ใช่ใช่ไฟยังอยู่ไฟยังอยู่
ฟังฟังออกแล้วฟัง
ยังยังฟังอยู่ฟังก้อนอยู่ฟังฟังก้อนอยู่ฟังก้อนนี้ดิ
ยังอยู่พี่ยังอยู่พี่ยังอยู่ ฟาปิงหนึ่ง โอ้โอ้
อ่ากลับมากลับมา
โอเค
ไม่เห็น วิ่งแล้วฟังวิ่งแล้วไอ้เหี้ย
ไอตัวตรงนั้นก็ยังอยู่เหมือนเดิม
อยู่ airdrop นะมันอยู่ airdrop
อือฮึ เดี๋ยวผมหาตรงนึงก่อน
สับแล้วสับแล้ว
อ่าเจ็บตรงนั้นละ ตรงเนินปิงหนึ่งนะหลังกันไว้
เบเบ้เดินมาอีกเดินมาอีก ไอ้แค่ดอกมันไม่ออกนะ
ผมต้องถอย
ถอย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 มาพี่เลยถอยมาพี่เลย
ขอถอยก่อน เฟียว
โอเคอ้อมมาแล้วอ้อมมันจะมันจะอ้อมมาเอาเว้ย
ปิงหนึ่งหลังต้นไม้พี่
เดินอยู่เห็นแล้ว
โอเค
แต่ยังช่วยอะไรไม่ได้ เอาเอามันเอามันน็อกไม่ได้
ไอ้อยาก กูอยากช่วยมากเลยว่ะแต่ทำเหี้ยอะไรไม่ได้แล้วเดี๋ยวเข้าไปอยู่กลางวงอย่างเดียวแล้วเนี่ย
ช่างมันช่างมันช่างมัน ขาอีกเม็ดนึง
จากไหน
ฟังข้างบนข้างบนไม่ใช่ไม่ใช่ airdrop
โอเค
ตายเลย airdrop airdrop ตายเบส airdrop ถ้าถ้าวิ่งอ่ะมึงวิ่งไปเอา airdrop เลย
มันจะ smoke เข้ามานะอ๋อ
ไอ้ดอกมันอยู่ไหนอะมาหน่อย
โอ้ย airdrop ฝั่งนู้นเลย
อยู่อยู่นอกวงปะ
นอกวง อ่ะ save ก่อน save ก่อน save ตัวเองก่อน
เหี้ย
save ตัวเองพี่ไม่เห็น รถรถมีปะวะ
ไม่มีพี่ยางแตก
ใช่เหรอคันดำไม่ยางแตกเหรอ
ใช่ใช่ใช่ วิ่งซ้ายพี่วิ่งซ้ายแล้วเข้าวง
ซ้ายซ้ายซ้ายลงล่างซ้ายลงล่างหาที่อยู่
มีรถอยู่มีรถอยู่
ถึงปะวะ
ถึงถึง จะเข้าวงหรือจะเอารถพี่
เอาเข้า
เข้าวงเข้าวงดีกว่า
เข้าวงเข้าวงก่อนนะวงก่อน เล่นหลังห้องน้ำก็ได้นะจริงๆ
ไม่ไอเล่นได้แค่แถวนี้อะ
โอเค เนินเนินเนินตรงป่ายังอยู่
ตรงนี้ตรงนี้เล่นได้ รอนะรอรอล็อกให้กูนะ
ยังยังใจเย็นใจเย็น
ต้องขยับเข้าวง เออ ตัวนี้ตัวหนึ่ง น็อก
โอเคครับ
ตัวนี้น็อก
มึงเคลียร์หลังก่อนเคลียร์หลังก่อน
รัดได้นะ ไม่ฝั่งนี้หมดแล้ว
อาเดิน ไม่ไม่เดี๋ยวกูชิดอาอากูชิดดีกว่าอามานี่อามานี่เดี๋ยวเราชิดกัน
เหี้ย
โอเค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 ไป
รอก่อนเบสรอก่อนเดี๋ยวกูชิด ต้องชิดว่ะ
โอเคสองตีมันเจอกันละสองตีมันเจอกันละ
ชนเลยชนเลย
เหลือตี
เฮ้ยเหี้ย
สุดท้ายสุดท้ายสุดท้าย
เข้ามาน้องเข้ามาเข้ามาเข้ามา
โอ้ขวา โอเค
ปั๊มยาก่อน
เห็นไหมพี่ ผมไม่มียาแล้ว อือหือ
หลัง
เอาระเบิดยัดไปก่อนได้ปะฝั่งนู้นอ่ะ
มีสโมกมีสโมกบังอยู่ มีแฟลชป่ะอยากเอาแฟลชนำที่หายข้างในเนี่ย
ไม่มีไม่มี
ไม่ต้องไม่ต้องมันมันต้องขยับเข้าวงอ่ะเราออกขวาไปอีกหน่อยได้ปะรอมันวิ่งอ่ะ
ไม่เราอยู่ฝั่งข้าวได้นะเอาจริงๆ
ทางข้างไหนวะใช่ เนี่ยความจริงเมื่อกี้น่าจะอยู่ตรงนี้
เฮ้ยหลังคนนึงหลังคนนึงหลังหลังนี้คนนึงมันโผล่แน่
สวย
ดูตัวเดียว
ไม่รัดมารัดมา
เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่ไหนพี่อยู่ไหนอาเล่นเลย
มันจะขับรถนะ
นี่อยู่เนินนี้อยู่เนินนี้สุดท้ายอยู่เนินนี้
ผมจะขับรถ ผมกำลังดันรอบ้าง
หลังเนินเลย หลังโกดังอ่ะไอ้หลังคอนเทนเนอร์อ่ะ
อือฮึ
มา
อื้อหือกดไม่ลง
จบไอ้สัส
อ่า
เอาไก่ไอ้เหี้ย
Monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares.